แมวเลียกันอาจหมายถึงรักกัน แต่ระวังอาจเป็นความเสี่ยงที่เราคาดไม่ถึง ภาพแบบนี้ดูอบอุ่นแต่รู้ไหมว่าการเลียกันของแมวอาจเป็นช่องทางในการแพร่เชื้อไวรัสร้ายแรง ไวรัสที่ติดต่อกันได้จากการเลียมีอะไรบ้าง 1.
FeLV, feline leukemia virus.
ไวรัสมะเร็งเม็ดเลือดขาว หรือลิวคีเมียสามารถติดต่อผ่านน้ำลาย การเลียขนกันใช้ชามน้ำร่วมกันเท่ากับเสี่ยงติด ลิวคีเมียทำให้แมวภูมิตกป่วยเรื้อรังน้ำหนักลดและอาจเสียชีวิตได้ 2.
FIV, feline immunodeficiency virus.
คล้าย HIV ในคน ติดต่อจากการกัดเป็นหลัก แต่ถ้าแมวมีแผลในปากแล้วเลียกันเท่ากับเสี่ยง ไวรัสพวกนี้แพร่ทางน้ำลายได้ มีแมวใหม่เข้าบ้านหรือมีแมวหลายตัวอยู่ร่วมกันคือต้องระวังเป็นพิเศษ 3.
Calicivirus.
เชื้อตัวร้ายที่ทำให้แมวเป็นแผลในปากมีน้ำลายเยอะ ก็แพร่ทางการเลียและน้ำลายได้เช่นกัน แล้วเราควรทำยังไง ง่ายมาก แค่พาแมวตรวจลิวคีเมียหรือ FIV ก่อนรับเข้าบ้าน ควรแยกแมวใหม่อย่างน้อย 2 สัปดาห์ ฉีดวัคซีนตามกำหนด ทำความสะอาดชามน้ำชามอาหารเป็นประจำ การเลียกันอาจเป็นภาษารักของแมว แต่เจ้าทาสอย่างเราต้องมั่นใจว่าปลอดภัยก่อน รู้ใจแมวเข้าใจทุกมุมแมวกับพวกเราราชอาณาจักรแมว 29 ตัวกันทุกวันนะคะแล้วพบกันใหม่